ชาวกุมคะหยุดฟังสักนิดเพราะคลิปนี้ทำมาเพื่อคุณโดยเฉพาะค่ะ เป็นคลิปรายเดือนนะคะประจำเดือนมกราคม 2568 เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะคะว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างกับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต มกราแล้วนะคะเดือนแรกของปี 68 ไม่รู้ว่าชาวกุมนะคะ จะมีคนมากุมหัวใจหรือเปล่านะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันเปิดไพ่3ใบแรกค่ะคือไพ่ของความเป็นตัวตนของคุณ ช่วงนี้ตอนกลางคืนนะคะในช่วงของเดือนมกราคมอาจจะมีอาการนอนไม่ค่อยหลับสักหน่อยนึงหรือว่าอาจจะมีอาการฝันร้ายนะคะ อันสืบเนื่องมาจาก ช่วงระหว่างวันนะคะคุณอาจจะมีเรื่องให้คิดเยอะแยะมากมายหรือว่าเรื่องให้ต้องจัดการสมองทำงานเยอะนะคะ ก็เลยส่งผลทำให้ตอนกลางคืนนะคะมันนอนไม่ค่อยหลับสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราอยากพักนะแต่สมองเราไม่พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราหลับนะแต่สมองเราไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นฟีลเนี้ยนะคะอาจจะมีอาการฝันร้ายนะคะแล้วก็ตื่นสะดุ้งตื่นกลางดึกนะคะหรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของสุขภาพอาจจะมีอาการแบบว่าลุกขึ้นมาตอนกลางคืนบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เหมือนกันสำหรับชาวกุมนะคะไพ่ สองแถวนะคะก็คือไพ่ของความเป็นตัวตนของคุณ ได้ไพ่แต่โชคดีนะตรงที่ไพ่ตำแหน่งสุดท้ายอ่ะของทั้งสองแถวนะคะค่อนข้างที่จะดีไพ่ใบนี้นะคะคือพระศิวะซึ่งพระศิวะสทาศิวะนะคะปางเนี้ยเป็นปางของความ balance ความสมดุลความแบบว่าความสามารถที่จะจัดการอะไรต่างๆได้เป็นแหล่งรวมของพลังงานต่างๆนั่นหมายความว่าบางทีไอ้เรื่องยุ่งยุ่งยุ่งวุ่นวายทั้งหมดทั้งมวลนะคะคุณสามารถที่จะจัดการได้เพียงแต่ว่า ชีวิตอะมันยุ่งเท่านั้นเองนะคะก็คือมองว่านะคะก่อนนอนนะคะให้ อาจจะเป็นการรวบรวมสติหรือว่ารวบรวมสมาธิสักเล็กน้อยนะคะก่อนเข้านอนมันก็อาจจะเป็นการดีสำหรับตัวคุณส่งผลดีสำหรับคุณในเรื่องของอาการนอนหลับก็ได้นะคะ กับไพ่ใบนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของสถานที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นโรงงานหรือว่าบ้านอะไรเงี้ยค่ะค่อนข้างที่จะดีบางทีอ่ะช่วงเดือนมกรานะคะเป็นปีแรกของเป็นเดือนแรกของปีนะคะ บ้านคุณอาจจะทำงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่นะคะหรือว่าการสวดมนต์หรือทำอะไรบางอย่างเพื่อความเป็นสิริมงคลกับที่พักของคุณหรือ โรงงานบริษัทที่คุณทำงานอยู่บางทีเนี่ยเขาอาจจะมีการจัด สวดมนต์นะคะหรือว่าเลี้ยงพระหรืออะไรต่างๆนานาก็จะยิ่งส่งผลดีถ้าเกิดว่าไม่ได้คิดที่จะทำเพราะรู้สึกว่ามันดูยุ่งยากเกินไปอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นฟีลของการแบบว่า สงบสำรวมกายใจเมื่ออยู่ที่บ้านคือเหมือนกับว่าคุยกับคนที่บ้านก็คือพูดด้วย วาจาที่ดีหรือว่าส่งพลังงานดีๆให้กันอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะยิ่งช่วยทำให้ตัวบ้านหรือว่าสถานที่ที่คุณอยู่ค่ะมันส่งพลังงานดีๆอะค่ะได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็คือกับไพ่พระพรหมนะคะมันคือเป็นสัญลักษณ์ของการให้อภัยหรือว่าการเป็นผู้รับฟังที่ดีบางทีเนี่ยในช่วงของเดือนมกราคมนะคะชาวกุมเองคุณอาจจะมีคนเขาเข้ามาขอโทษก็ได้นะแล้วก็เข้ามาขอคำปรึกษาหรือว่าคำชี้แนะจากตัวคุณก็ได้ค่ะและในขณะเดียวกันบางทีเนี่ยเราอาจจะเอาเรื่องของคนอื่นอะมาเก็บมาคิดมากจนเกินไปแล้วก็ส่งผลกับการหลับนอนนะคะคือมันเหมือนกับว่าเราคิดจนคิดซะว่ามันเป็นเรื่องของตัวเองไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีอาจจะต้องรู้จักแบบปล่อยวางบ้างนะคะจากตรงนี้นะคะไพ่หนุมานขึ้นมานะคะหมายถึงว่า ในช่วงของเดือนมกรานะคะมีแนวโน้มว่าคุณจะเป็นที่รักแล้วก็จะเป็นที่ได้รับการเอ็นดูเมตตานะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอาจจะเป็นพ่อแม่นะคะหรือว่าผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็ได้ เรามาเจาะลึกกันต่อนะคะในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานค่ะ การเงินนะคะ แล้วก็การงานจะเปิดอ่านไปพร้อมๆกันเลย การงานค่ะเป็นยังไงบ้าง คือสำหรับในเรื่องของทั้งเงินแล้วก็งานนะคะมองว่าช่วงเนี้ยคุณใช้เงินเก่งและส่วนใหญ่นะคะจะหมดไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินหรือว่าเรื่องของของในห้องครัวนะคะอย่างเช่นหม้อใหม่กระทะใหม่ไอเทมอันนี้ของมันต้องมีต้องจัดสักหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็ได้เหมือนกันค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับครัวหรือว่า อาหารการกินเป็นพิเศษเลยนะคะในช่วงของเดือนมกราคม นอกนั้นเนี่ยมองว่าการเงินของคุณนะคะมันเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าแคล้วคลาดแล้วกันคือบทว่ามันจะไม่ดีไม่ดีหรือว่าบทว่ามันจะเหมือนดูท่าทางจะขัดสนหรือว่าเฮ้ยมันชักหน้าไม่ถึงหลังมันก็จะมีอะไรบางอย่างเข้ามาช่วยนะคะมีเงินเข้ามาทำให้คุณนะคะรอดพ้นจากสถานการณ์เหล่านี้ไปได้ แต่ว่าอย่าให้มันเกิดสถานการณ์นี้บ่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เขาเรียกว่าอะไรมันจะตื่นเต้นเกินไปนะคะเอาที่แบบมัน safe safe จะดีกว่านะสำหรับชาวกุมภ์นะคะ นี่แหละหมดไปกับเรื่องของอาหารการกินหรือแม้แต่กระทั่งหมดไปกับเรื่องของอาหารเสริมหรือว่าอาหารบำรุงสุขภาพนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของการงานค่ะสำหรับการงานอะอย่างที่บอกเนาะว่ามีความเป็นผู้ใหญ่อุปถัมภ์เนี่ยจากไพ่ความเป็นตัวตนก็ขึ้นมาแบบชัดเจนแล้วก็จากไพ่การงานก็เป็นตำแหน่งของการให้โอกาสนะคะบางทีเนี่ยการครอบครูนะคะมันอาจจะหมายถึงการที่เขาให้คุณเป็นคนแบบเป็นตัวแทนในการจัดการหรือว่าเป็นตัวแทนในการทำเรื่องราวหรืออะไรต่างๆคือเหมือนกับให้สิทธิ์แล้วก็ให้อำนาจคล้ายกับตัวผู้ใหญ่เลยหรือว่าหัวหน้าเลยในการคิดหรือว่าในการตัดสินใจ มีเกณฑ์นะคะการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ว่าการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตรงนี้มันไม่ได้ได้มาง่ายๆนะเราต้องทำใจเพราะว่าอะไรไพ่ความแบบว่าความสู้ชีวิตขึ้นมานะคะพระแม่กาลีกว่าจะได้รับชัยชนะมาก็ต้องแปลงร่างนะคะ หลายอย่างมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องจัดการจากไพ่ใบนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะขึ้นมาในตำแหน่งแถวที่2เหมือนกันแต่สุดท้ายอ่ะคือมันเหมือนคำว่าแคล้วคลาดอ่ะมันเป็นเรื่องจริงนะสำหรับชาวกุมภ์คือบทว่ามันจะมีปัญหาเข้ามาแต่ว่ามันมีบางอย่างเข้ามาช่วยเหลือมีผู้ใหญ่เข้ามา คอยช่วยเหลือแก้ไขหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณนะคะสามารถที่จะรอดพ้นจากสถานการณ์คับขันหรือว่ารอดพ้นจากสถานการณ์ไม่ค่อยดีอะค่ะแบบพลิกอะสามารถกลับมาเป็นดีได้จากไหนจากความช่วยเหลือด้วยหนึ่งแล้วก็จากตัวเองด้วยนะคะที่ทำมาเขาเรียกว่า อาศัยสิ่งที่เคยทำมาค่ะความประพฤติต่างๆของคุณนะคะ แล้วก็สำหรับในตำแหน่งของการงานนะอย่างที่บอกเนาะว่าจากไพ่ใบนี้ค่ะมันมีเรื่องมีปัญหาเข้ามา อาจจะได้รับการโยกย้ายหรือว่าการเปลี่ยนงานเปลี่ยนตำแหน่งนะคะหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าทีมงานอาจจะมีปัญหาหน่อยนึง นะคะในเรื่องของการทำงานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วยังไงต่อก็คือเนี่ยแหละค่ะก็จะมีคนคอยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทำให้สถานการณ์เหล่านั้นอะแคล้วคลาดอย่างที่บอกเนาะใช้คำว่าแคล้วคลาดอะดีสุดนะคะเหมาะกับชาวกุมที่สุดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นความเป็นตัวตนหรือว่าในเรื่องของการงานการเงินก็เช่นเดียวกันนะสำหรับชาวกุมดังนั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของสุขภาพนะคะก็คือให้ระมัดระวังอาหารการกินด้วยจากไพ่ความเป็นตัวตนก็ขึ้นมาเหมือนกันในเรื่องของอาหารการกินนะคะอย่าทานอาหารที่ดูแบบไม่ปลอดภัยหรือว่าดูแล้วมันน่าจะเสี่ยงต่ออาการท้องเสียท้องร่วงหรืออะไรต่างๆนานา เรามาดูในเรื่องของความรักกันค่ะ คุณสามารถขอพรกับพระศิวะได้นะคะพระแม่กาลีได้นะคะพระพรหมได้ด้วยค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะ แต่ละใบที่เปิดขึ้นมานะคะอ่ะ มาดูในเรื่องของความรัก ความรักดูเหมือนกับว่าคุณอาจจะมีคนในใจหรือว่ากำลังเร่งทำคะแนนอยู่นะคะเพื่อที่จะ เอาชนะใจเขา อันนี้คือไพ่3ใบแรกคือคนโสดนะคะ พยายามเอาชนะใจแล้วแต่ในขณะเดียวกันน่ะมันเหมือนกับว่าคุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้ใจเขามาเพียงแต่คุณ อาจจะสูญเสียความเป็นตัวเองอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าอาจจะฝืนตัวเองมากจนเกินไป จริงๆกับไพ่ใบนี้นะคะไพ่พระเสาร์อ่ะขึ้นมา คุณอาจจะเกิดวันเสาร์ก็ได้ หรือบางทีอ่ะคุณอาจจะมีตัวเลข7อะค่ะอยู่ในชีวิตคุณวนเวียนอยู่ในตัวเองอย่างเช่นเบอร์โทรศัพท์บ้านเลขที่หรือแม้แต่กระทั่งตัวเลขท้ายของบัตรประชาชนยิ่งท้ายเท่าไหร่ยิ่งสมมติว่าโอ้โหมีเลข7เป็นตัวสุดท้ายเลยก็จะยิ่งส่งผลชัดมากขึ้นนะคะสำหรับอันเนี้ยคือมันเหมือนกับว่า ค่อนข้างที่จะใช้ความพยายามมากๆในการที่จะเข้าหาเขาอะค่ะใช้ทุกอย่างทุกวิถีทางในการพิสูจน์ตัวเอง แล้วยังไงต่อล่ะพอดูเหมือนว่าคุณจะแบบพยายามเพื่อที่จะเอาชนะใจเขาอะค่ะพอสมควรเลยเปิดไพ่ขยายเพิ่มนะคะได้ไพ่พระศิวะขึ้นมาอีกแล้วนะคะแต่ว่าปางเนี้ยเป็นอีกปางหนึ่งของพระศิวะนะคะ คือนั้นมองว่าถามว่าผลสุดท้ายแล้วนะคะคุณสามารถที่จะเอาชนะใจเขาเห็นในความดีหรือว่าในความพยายามของเราไหมเขามองเห็นเพียงแต่ว่ามันอาจจะ ไม่ได้ถึงขั้นกับเฮ้ยแบบชัดเจนได้ตกลงเป็นแฟนกันไม่ใช่แต่ว่าเขาจะเปิดใจกับเรามากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดว่าเกิดวันเสาร์เกิดปีขานหรือว่าปีเสือนะคะก็จะยิ่งเด่นชัดมากขึ้นส่วนคนอื่นที่ไม่ได้เกิดวันเสาร์หรือว่าไม่ได้เกิดปีขานเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลนะแต่ว่ามันจะไม่ได้ชัดเท่ากับ ชาวปีขานหรือว่า คนวันเสาร์ นะคะ คือมองว่าคนโสดเนี่ยมีคน คุณพยายามที่เอาชนะใจเขานั่นแหละไพ่ใบนี้คือไพ่ของการพิสูจน์ตัวเองนะคะ สามารถขอพรกับพระศิวะในเรื่องของความรักได้นะคะสำหรับใครที่กำลังมีคนในใจอยู่ส่วนคนโสดบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้มีใครในใจเลยนะ มองว่าในช่วงของเดือนมกราคมอะค่ะอาจจะมีคนที่เขาพยายามทำคะแนนกับคุณ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจเขามากเท่าไหร่ ก็คือเหมือนกับว่าดูความประพฤติกันต่อไป ดูวิธีการของเขากันต่อไปอะไรเงี้ยจะเป็นบรรยากาศแบบนั้นนะคะ ต่อมานะคะเป็น คนคุยกันค่ะสถานะของคนคุยเป็นยังไงบ้างดูซิคนคุยกัน สำหรับคนคุยกันดูไพ่พระตรีปุระสุนทรีนะคะสำหรับคนไทยเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้รู้จักนะแต่ว่าชาวอินเดียเนี่ยพระตรีปุระสุนทรีเนี่ยก็ค่อนข้างมีบทบาทในประวัติศาสตร์หรือว่าคนชาวอินเดียหรือว่าชาวพราหมณ์เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีความนับถือพอสมควรนะคะแต่ไพ่ของสำรับเนี้ยพระตรีปุระสุนทรีเนี่ยหมายถึงความเพียรพยายามและมันจะประสบผลสำเร็จนี่ เปิดไพ่ขยายเพิ่มก่อนอีกหนึ่งใบ ดูสบายๆนะคะดูสามารถที่จะแบบว่าจัดการได้นะแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบชิลๆอ่ะมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วมันคือแต่ละครั้งที่มาเจอกันหรือว่าแต่ละครั้งที่คุยกันอ่ะมันเต็มไปด้วยความสุขอ่ะแล้วอย่างเงี้ยไอ้ความคำว่าชัดเจนอ่ะมันจะไม่ชัดเจนตรงไหนใช่ไหมคะคือมันเหมือนกับคนสองคนอ่ะมันมีความสุขอ่ะคือคุยกันแล้วมันสามารถคุยกันได้เรื่อยๆมันมีบทสนทนาคุยกันวันละ10ชั่วโมงไม่เบื่อเลยหรืออะไรเงี้ยค่ะมันจะเป็นฟีลเนี้ยนะคะก็มองว่ามีโอกาสที่จะชัดเจน แล้วก็ได้รับการเห็นชอบจากผู้ใหญ่ด้วยนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหมือนกับสมมุติถ้าเกิดว่าคุณตกลงปรงใจที่จะคบกับเขาหรือว่าได้เลื่อนขั้นพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะเห็นด้วยนะคะถือว่าไพ่4ใบเปิดมาดีนะสำหรับตำแหน่งของคนคุยกันแสดงว่าในเดือนมกราคมอะค่ะมีโอกาสที่จะชัดเจนมากๆในด้านของความสัมพันธ์นะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูคนที่เขามีแฟนแล้วกันบ้างนะคะคนที่มีแฟนแล้วนะคะเป็นสามีหรือว่าเป็นภรรยากันแล้วหรือว่าเป็นแฟนกันนะคะดูซิว่าจะยังไง ไพ่3ใบเป็นไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะคะมีเรื่องให้ต้องทะเลาะกันมีปากเสียงกันเยอะเหมือนกันแล้วต่างฝ่ายต่างไม่ยอมต่างฝ่ายต่างอยากที่จะเอาชนะนะคะมันต้องมีคนยอมคนนึงแหละหรือว่าต้องมีคนที่แบบเหมือนกับใจกว้างนะคะและอีกอย่างนึงอะ เรื่องที่จะทะเลาะกันนะคะมันคือเรื่องอะไรรู้ไหมมันคือเรื่องของบุคคลที่3บุคคลที่3ในที่นี้อาจจะมาในรูปแบบของ เพื่อนเราเพื่อนเขาพ่อแม่เราพ่อแม่เขาหรือแม้แต่กระทั่งการเข้ามาแบบเฮ้ยมันมีคนเข้ามาจีบเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถเอามาเป็นการทะเลาะกันได้แสดงว่าเดือนมกราคมนะจะมีความขี้หึงขี้หวงหรือว่า จะมีในเรื่องของอารมณ์เข้ามาวิธีการแก้จะต้องทำยังไงนะคะเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะวิธีการแก้จะต้องทำยังไง ก็ต้องคิดถึง ต้องเมินเฉยบ้างนะคะต้องทำเป็นมองไม่เห็นบ้างนะคะ ในเรื่องบางเรื่องเรารู้แหละเราเห็นแหละแต่อะไรที่มันแบบไม่ได้ 100% อ่ะเรา ปล่อยไปอย่าไปแบบไอ้นี่ผ่านๆไปบ้างเพราะไม่งั้นน่ะเราไปจ้องเขาทุกเรื่องอะค่ะเครียดตายเลยนะสำหรับชาวกุมภ์นะคะก็อะไรที่มันปล่อยได้ปล่อยนะคะแต่อะไรที่เราไม่ควรปล่อยอะหรือแบบเรารู้สึกว่าเราทนมานานอะเราก็ควรที่จะพูดออกไปแต่จากไพ่อันเนี้ยก่อนที่จะระเบิดอารมณ์ใส่กันหรือว่าก่อนที่จะทะเลาะกันอะไรเงี้ยค่ะให้คิดถึงความเป็นครอบครัวหรือว่าคิดถึง ช่วงเวลาของการที่ มีความสุขร่วมกันนะคะอันนี้ จริงๆแล้วอะทำตัวเสริมตัวเองให้มันมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะคะตัวอย่างเช่นเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวหน่อยไหมหรือว่าทำยังไงก็ได้เปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนน้ำหอมหน่อยหรือเปล่านะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นก่อนหรือว่าเธอไม่สนใจฉันใช่ไหมฉันไปเข้าคอร์สฟิตเนสให้หุ่นมันเสียให้หุ่นมันเสียให้ก้นเด้งขึ้นมาแล้วอย่ามาเสียใจนะอะไรแบบนั้นนะคะคือพยายาม พยายามสร้างจุดสนใจหน่อยหรือว่าพยายามแบบว่า มันเหมือนกับว่าสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองนะคะอันนี้วิธีการแก้ของชาวกุมนะคะไพ่พระอุปคุตขึ้นมานะคะมองว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ทะเลาะกันนะหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นคู่ที่คบกันดีแล้วแบบคุยกันรู้เรื่องอะค่ะ มองว่าอาจจะเหมือนกับคบกันไปแล้วแล้ว พากันไปในทิศทางที่ดีอะนะคะดังนั้นอะอย่าให้เรื่องของบุคคลที่3อะมาสั่นคลอนความสัมพันธ์ของเราได้ นะคะไพ่พระรามขึ้นมาหมายความว่าความตรงไปตรงมาแบบชัดเจนนะคะอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่โอเคเราก็สามารถพูดไปตรงๆได้ส่วนเรื่องไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ได้ 100% ยังไม่ชัวร์ ก็ปล่อยผ่านไป นะคะโอเคยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมนะคะในทุกความสัมพันธ์ขอให้การเงินการงานของคุณนะคะแบบดีขึ้นขอให้เดือนมกราคมเป็นเดือนที่ดีมากๆมีความสุขมากๆสำหรับชาวกุมเลยนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปอื่นๆยังไงฝากกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ